ไปนะครับ Desert Desert แปลตรงตัวมันคือ ทะเลทรายนะครับลองดู ท้องฟ้าแบบทะเลทราย สังเกต background นะครับ มองไกลๆเนี่ยมันจะเหมือนมีทะเลทรายอยู่ข้างหลัง สมมติเรา ปรับมา ที่มุมมองที่พื้นนะครับ เวลาเรา render ไปปุ๊บเนี่ย background มันจะมีแบบเหมือนทะเลทรายอยู่ข้างหลังเลย desert นี่ก็ดีเหมือนกัน Forest ตรงตัวก็คือป่านะครับ forest Background ไกลๆมันจะเป็นแบบเหมือนทิวป่าอยู่ข้างหลังผมลองขึ้นไปข้างบนให้ดู บินโดรนขึ้นไปซิปึ๊บ เห็นป่าข้างหลังไหมครับ เจ๋งอันนี้ background นะครับ render ก็จะเห็นป่าอยู่ข้างหลัง Forest mountain ภูเขาลองดูซิ คือโปรแกรมมันทำมาแบบดีมาก ข้างหลังก็จะเป็น วิวภูเขาเลย เราเลือกได้นะครับ แม่ถ้าแบบ เปิดเทอมแล้วได้ฝึกทำกันน่าจะสนุกมากเลย Construction site อันนี้คือแบบข้างหลังจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรเป็นไซต์กำลังก่อสร้าง ลองดู นี่ไง <laughs> บ้านอยู่กลางแบบไซต์ก่อสร้างบ้าบอคอแตก มีแท่นปูนมีอะไร ต่อไปนะครับ town ก็คือเมืองนะครับ background เป็นเมือง นี่ มุมมองแบบ เออสิ ต่อไป ไอตัว rotation เนี่ยพอสมมติเราปรับตัว background แล้วเนี่ยบางทีเราอยากให้เห็นตึกอันนี้โผล่ขึ้นมาให้เห็นเงี้ย rotation คือการหมุนในตัว background อ่ะ เห็นตึกข้างหลังนะครับผมลองหมุนมัน ตำแหน่งของตึกมันจะเปลี่ยนไปเราอยากให้เห็นตึก มากขึ้นแล้วก็ อยากให้เห็นตรงนี้แล้วก็หมุน background อันนี้คือการหมุน background ต่อไปเมืองเสร็จปุ๊บ urban urban ก็คือ ชุมชน background เป็นแบบ แหล่งชุมชน White cube คืออะไร กล่องสีขาว คือทำให้ background กลายเป็นกล่องขาวๆอ่ะ นะครับ เหมือนกับเวลาเราทำแบบ sketch design แล้วไม่อยากให้ background มันเด่นเกินตัวงานเนี่ยก็กด white cube ให้มันกลายเป็นกล่องสีขาวจะได้ไม่เด่นอะไรเงี้ย white ground อันนี้คือทำให้เป็นพื้นสีขาวโล่งๆไม่มีอะไรเลยอันนี้เรากลับไปที่Mountain แล้วกันผมอยากได้ mountain background เป็นภูเขา ต่อไปตัว Moon Size คือขนาด อันนี้น่าจะต้องเป็นโหมดกลางคืนนะเป็นกลางวันอยู่ก็ไม่ต้องปรับมัน อะไรต่อ Cloud นะ Cloud ก็ถ้าแปลตรงตัวก็คือก้อนเมฆนะครับ ลองดูก้อนเมฆนะ Density คืออะไร ตอนนี้เป็น 50% อยู่ ถ้าปรับสูงก็มาเยอะนะครับ เหมือนกับ ช่วงหน้าฝนถ้าปรับสูงจะเป็นดูเป็นหน้าฝน ฝนจะ ถ้าปรับให้ต่ำลง ก้อนเมฆไปนะครับ หน้าหนาวท้องฟ้าโล่งเรีย อันนี้คือ density คือจำนวนครับ Variety คืออะไรเดี๋ยวหน่อยจะได้เห็นชัด ก้อนเมฆผมมาละพอก้อนเมฆมานะครับ แสงแดดมันก็จะหายเพราะมันถูกเมฆบัง ต่อไป Variety ในเมฆผมหาย มันก็เป็นเหมือนแบบจำนวนของเมฆเหมือนกันว่ะ กลับไปค่าเริ่มต้นแล้วกันนะสองตัวนี้มันเหมือนกับ จำนวนของก้อนเมฆอ่ะเหมือน ไม่รู้ต่างกันยังไงนะครับ แต่ปรับสูงก้อนเมฆมันจะเยอะขึ้น Cirrus Amount คืออะไรอ่ะ ลองปรับดู อันนี้มันจะทำให้เหลือแต่ก้อนเมฆที่เป็นก้อนแบบใหญ่ๆอ่ะ พวกแบบ ละอองก้อนเมฆเนี่ย พวกนี้มันจะหายไป ถ้าเกิดปรับเยอะมันก็จะ พวกก้อนเมฆเล็กๆมันจะกลับมาเห็นไหมครับ มันเป็นแบบละอองก้อนเมฆอ่ะ แต่ถ้าจะเหลือแต่ก้อนเมฆที่เป็น <laughs> ก้อนใหญ่ๆ ซึ่งมันจะดูการ์ตูน มันต้องมีละอองนิดนึงดูแบบเป็นธรรมชาตินะครับ ค่าเริ่มต้นอยู่50เนาะ ต่อ เทรลคืออะไรลองดู นี่ข้ามแล้วกัน ไม่รู้คืออะไรนะครับ ต่อไปอันนี้ หน่วยเป็น 5,000 เมตรอยู่ น่าจะเป็นความสูงของก้อนเมฆ โอ้โห ความสูงของก้อนเมฆถูกต้องแล้วฮะ ยิ่งเราปรับมาต่ำเนี่ย ก้อนเมฆที่ลอยต่ำคือก้อนเมฆที่มันเตรียมจะฝนตก วิชาวิทยาศาสตร์อีกแล้ว คือก้อนเมฆมันหนักอ่ะ มันจะ ฝนจะตกแล้วสังเกตว่าก้อนเมฆมันจะดำดำขึ้นเห็นไหมครับ ถ้าเราปรับสูงเมฆมันจะ ออกเป็นโทนสีขาว อันนี้ไปค่าเริ่มต้นก่อน 5,000 เมตรนะ ลา อะไรเนี่ย ลาติตูดคืออะไรเนี่ย เป็นความสูงอีกเหมือนกัน เพราะว่าหน่วยตรงนี้มันเป็นเมตรเนี่ยนะครับ ความสูงก้อนเมฆ คือมันก็คงละเอียดไปเนาะอันนี้ละเอียดไปหน่อย เราไม่ค่อยได้ปรับหรอกส่วนใหญ่ก็ใช้ค่าเริ่มต้นนะครับพวกนี้ อ่ะต่อไปนะครับ output สุดท้ายแล้วนะครับ output คือการตั้งค่ารูปภาพที่ออกไปอ่ะว่ามันจะเป็นออกไปในรูปแบบไหนนะครับ ตอนนี้ general เนี่ย resolution คือ full HD นะครับ มันจะตั้งตัวเลขไว้ให้เราเลย full HD ก็คือเนี่ยครับ1920คูณ1080ครับเป็น full HD เราสามารถปรับเป็น Ultra HD ได้ ก็คือ แบบละเอียดจัดเลยนะครับ Ultra เนี่ย แล้วก็ Custom ได้คือปรับแบบ ตามใจได้เลยนะครับ หรือแบบถ้าเราเครื่องเราอาจจะไม่ค่อยไหว อาจจะปรับมาเหลือแค่ HD ก็ได้ ภาพมันก็จะ render เร็วขึ้นนะครับ อันนี้ผมใช้เป็น HD แล้วกันจะได้เร็วๆหน่อยเนาะ Image นะครับ ตัวนี้ ลองดูซิคืออะไร Export Object Material ID and Depth Channel อันนี้ไม่แน่ใจ เป็นค่าดั้งเดิมไปก่อน ไม่ต้องไปติ๊กมัน ถ้าเราไม่ชัวร์นะครับ File format ตอนนี้คือ เวลาเรากด render ออกไปเนี่ย มันจะเป็น ไฟล์ PNG นะครับ ตอนนี้เป็นค่าเริ่มต้นเป็น PNG เราสามารถให้เป็น JPG ก็ได้นะครับ เป็นไฟล์ JPEG ที่เราคุ้นเคยก็ได้ ผมปรับเป็น JPEG แล้วกันนะครับ default folder คือ render ไปแล้วเนี่ย ภาพจะไปเก็บที่ไหนนะครับลองกดดู เราสามารถไปเปลี่ยนที่เก็บภาพได้ ตอนนี้ถ้า render ไปแล้วใน picture ตรงนี้นะครับ สมมติผมอยากจะที่หน้า desktop แล้วคลิกที่ desktop ปุ๊บ มันให้เราสร้างโฟลเดอร์ด้วยไม่เก็บไม่ได้อ่ะผมก็ขวา แล้วก็ new แล้วก็โฟลเดอร์ ผมสร้างโฟลเดอร์ desktop อันหนึ่งแล้วก็มันให้เรา select folder เนาะแล้วก็คลิกปุ๊บ เรียบร้อย พอเรา render ไปอยู่ที่หน้า desktop ในกล่อง new folder อันนี้ เราสามารถเลือกได้นะครับ automatic naming อันนี้ ให้มันตั้งชื่อให้เรา auto เลย แต่ถ้าเราติ๊กเนี่ย มันจะเป็น auto เลยนะครับ มันก็อาจจะเป็นชื่อแบบอาจจะตามวันที่อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราเอาติ๊กออกนะครับ ก็คือเราตั้งชื่อเองเนาะ วิดีโอนี้อันนี้การตั้งค่าสมมติว่าเราจะตั้งเป็นเราจะ render เป็นวิดีโอนะครับ แล้วก็มาปรับตรงนี้ ว่าจะให้มัน คมชัดแค่ไหนนะครับมีครับมี maximum มี Blu-ray Blu-ray คือขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็น maximum ปกติแล้วกัน Frame per second นี่คือตัว frame นะครับ ก็คือยิ่งเราเพิ่มตัวเลขตรงเนี้ย ความละเอียดของวิดีโอก็จะมากขึ้น frame rate มันคือแบบเหมือนการแบบ กดชัตเตอร์รัวๆ เหมือนกับใครเคย หนังสือที่มันเปิดเร็วๆ แล้วมันเคลื่อนไหวอะครับ เหมือนกับอย่างนั้นอะถ้ายิ่งเราเพิ่ม อันนี้มันเหมือนกับเพิ่มจำนวนหน้า การเคลื่อนไหวมันจะ smooth มากขึ้น แต่ถ้าเรากดให้มันต่ำลง เหมือนกับกระดาษที่มันมีไม่กี่แผ่นแล้วเราให้มันเคลื่อนไหวอะมันก็จะเคลื่อนแบบกระตุกกระตุก นึกถึงไอ้ตัวสมุดที่มันแบบวาดแล้วมันเป็นภาพเคลื่อนไหวอะ เรียกอะไรอะสักอย่างอะ แต่เนี้ยเราปรับไปที่30นั่นแหละ ค่า frame rate ของมันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ถ้าเครื่องแรงก็ใส่ไปเลย โครงการแบบแพงๆก็ใส่ไป60 120อะไรอย่างเงี้ย มันจะเคลื่อนไหว smooth นะครับ Panorama Resolution ก็คือตอนนี้เป็น normal อยู่เนาะเราก็ปรับให้มันสูงได้ต่ำได้นะครับสำหรับภาพ Panorama อันนี้เราไม่ได้ทำอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะมายุ่งกับพวก image ภาพนิ่งเนาะ พอตั้งค่าเรียบร้อยปุ๊บ ดูตรงนี้สิ ก็ปิดไปเลยก็ได้นะครับ ปิดยังไง ปึ๊บ ผมปิดมันไม่ได้อีกแล้วเนี่ยไม่เป็นไรข้ามไปนะครับ ต่อไป Render Window Setting ที่เป็นรูปเฟืองนะครับ สุดท้ายแล้วนะ อาจจะยาวนิดนึง อันนี้ Custom นะครับ ตัวนี้คืออะไร มันไม่เหมือนการตั้งค่าไอตัว Windows ตัวเนี้ย Windows ของตัวหน้าต่างของ Enscape นะครับ อันนี้ไม่ต้องไปปรับมันแล้วกัน Input คืออะไร มันสามารถปรับ Mouse Speed ความเร็วของเมาส์ Mouse Smooth เหมือนกับการตั้งค่าการเคลื่อนไหวเมาส์ในตัว Enscape อะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็ไม่